สบายดีพี่น้อง ปวดหัวยังคิด บ่ได้อยู่อันคุ้มให้พาไปหาพ่อฮะ ไปหาพ่อบ่อนไถนาฮะ บ่ทันได้ฮอดบ่อนไถนาไถนี้พี่ช่าง มาแวะหนองน้ำแล้ว ไปเด้อ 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 พอดีปลาใหญ่อยู่ในน้ำครบแข่งเด้อ มาเด้อ ใส่เอาเกิบฮะ ไปลงขี้ตมละ บ่ทันฮอดพ่อฮอดแผ่พี่ช่าง มันแดดนี่ ซ่อนไปมุกกินได้เนาะ โอ้ บ่ใส่ฮอดเกิบ ระวังตกน้ำ ระวังตกน้ำ เออ ระวังตกน้ำ มันอยากมาหาหลิ้นน้ำ มันอยากลงมาหลิ้นน้ำอยู่ไฮ่นาลุ่มผู้ใด เออ ลูกปลาข่อพี่น้อง กินมุกเด้
โอเค
เฮ็ดคือเพิ่นเห็นนี่พี่ พี่
ลงน้ำเด้อ
เออย่าง ย่าง เดี๋ยวแม่สิล้างเกิบให้ ข้ามาปะดีตะบะก็เพิ่นสิย่าง ถ้าเบิ่งโลด ไปนี่หาวดองๆ ดอก เกิบก็บ่ใส่ เกิบถืกขี้ตมแล้วก็บ่ใส่ แม่ล้างเกิบให้ก่อน เกิบมีแต่ขี้ดินตมนี่ เบิ่งดูพ่อใหญ่ตัดไม้เฮ็ดฮั้วพุ้น มาหยอดข้าวพี่น้อง วานนี่หยอดได้ไฮ่เดียว ไฮ่สุดท้ายนี่กำลังไถ ไฮ่โตกลางพ่อมิวกี้กำลังหยอดอยู่ มื้ออื่นผู้บ่จักสิได้มาหยอดไฮ่นี่นะ ฝนบ่ตกสองมื้อก็เริ่มแห้งได้เด้นี่เนาะ แห้งโคคักอีหลีบ่อนอันนี้ค่ะ บ่อนขี้ดินดาก ขี้ดินทรายผสมขี้ดินดากแถวนี้นะ คันบ่อนดินทรายแบบนี้ก็ยังซุ่มอยู่นี่ แต่ดินดากนะมันโคไว เออ ลิ้น ลิ้น เออ <laughs> แนวนี้แม่ชมกับอย่างหมาเนี่ย คัน คันลิ้น ยับนี่ได้อลูก รถมาพี่ ยับมาพี่ลูก ละ ยับมาพี่ รถมาละ พี่ พี่ มาพี่ไว้ มาพี่ไว้ ไฮ่นาทั้งนาแล้วเลย ทั้งนี้ยังแจบักใหญ่ ใช่แต่มัน อย่าไปใกล้รถลูก มาไหม ใช่แต่มันอัน 4 โมงแล้วพี่น้อง 4 โมงแล้วห่มป่าไม้อันนี้ ตะเว็นมันลงต่ำแล้วมันบังป่าไม้ก็มีห่มให้เด็กน้อยซน คันแม่นกลางเว็นกับ <laughs> แขนแม่กงยงมันบ่อยากลงนั่น แจนี่บ่ได้มีข้าวอีกแต่ละปีแจนี่เนาะ
ยอดเถอะอันนี้ฮะ
ยอดเถอะ
สำคัญก็พอ
มันบ่ได้มีข้าวเด้อพี่น้อง เวิ้งว้างใหญ่ๆ แถวนี้แต่ละปีมันบ่ออก บางปีก็ไถลงบ่ลงมันแข็ง อันนี้ยังอ่อนอยู่ดอก แต่บ่กี่มื้อก็โค พ่อมันก็เฮ็ดฮั้ว ฮั้วมันก็หักกระดอกกระเพก็ต้องได้หาได้ตัดไม้ซ้อนใส่ไม้บ่อนมันหักมันเพ สะงัวเขาเจ้าเข้ามากินข้าวเนาะ โอ้ สาวพลอยใส โอ้ สาวมิวกี้กะ ไคอยู่มันเป็นขี้ดินนี่ ฝนแดดสองมื้อเลยเด้นี่ คันแดดหลายมื้อนี่แห้งเขาคงแล้วแหละนี่ นี่พ่อจอนกำลังหยอดอยู่
ไปไส ไปไสนั่น
มาหั่นแล้ว เออ หลิ้นอยู่หั่นแหละลูก ไฮ่ตัวนั้นหยอดมื้อวานนี่ ไฮ่ตัว เฮ้อ แมบเอาคักอีหลี นอนแมบอะไรสาวพลอยใส อันยุงหลายแท้ๆ ใด มันใกล้ป่านี่ดิ นาไฮ่ใหญ่เติบ เครื่องหยอดก็โคตรหนักเลยค่ะ สองคนยกยังบ่อยากได้ หนักแฮงเลยพี่น้อง เครื่องหยอดก็ได้ จักหยอดได้หลายส่ำใดเลย อันนั้นบ่ได้เปลี่ยน <laughs> บ่ได้เปลี่ยนตีนเหล็ก เอาตีนยางเลย จักมื้อใดสิไปซื้อหางลิน รางน้ำ ผู้มิวกี้ก็ได้ ไปซื้อรางน้ำมาใส่
บ่ขึ้นได้บ่
ซื้อรางน้ำมาให้ช่างใส่เฮ็ดหางลิน
โอ้ย อยากขึ้นบ่ลูกบ่
รถไถก็เลยบ่ได้เปลี่ยนล้อเลยพี่น้อง หยอดบ่จำเป็นต้องใส่นี่ดอกเนาะ ก็น่าจะว่าเวลาคาดเวลาไถก็เอารถไถคันน่ะคันเดียวเปลี่ยนกัน ทำเวลาคาดเวลาไถก็รถไถคันเดียวก็เปลี่ยนกันขับ หาก็เริ่มหยอดซ้ำไฮ่นี่แหละ ตัวอื่นก็ยังบ่ได้หยอด ผู้ไฮ่เทิงผู้หยอดแล้วแหละมื้อวาน ก็ได้แถวนี้แหละบ้านนี่เนาะ ได้แถวนี้ โอ้ ลูกก็ได้ ไปคั่นขี้ดินลิ้นเลยมิวกี้ ใช้ก็เกาะ ก็เกาะ ก็เกาะ อยู่คุ้ม ให้หมานั่งก็บ่ให้นั่ง ให้ยืน พาหมาให้ลุก คุ้มให้ลุก ผู้แล่นนำพ่อแล้วเพิ่นสิเมื่อยอยู่ดอก ไกลบ่ไกล อยู่นี่แหละลูก ตก อย่าไปใกล้มัน บริหารกกนี่ดาด ทางนั้นก็เลย ไถ มื้ออื่นผู้บ่จักคาด หรือสิคาดไว้มื้ออื่นมาหยอดบ่ หรือแนวใดเนาะ บ่ได้เถียงมันเฮามา ขาเมือนี่บ่อยากสิคิดนะ อุ้มมิวกี้เมือผู้สิฮอดผู้ ตอนแลงใครจะมีฮ่ม เขียวอยากมาแต่กลางเว็นมันบ่มีฮ่มพี่น้อง กลางเว็นมันแดดแฮง ก็เลยบ่ได้พามา ค่อยๆ ลงลูก บ่ได้ตกฮะ ดิ้นอยู่หั่นแล้ว รถไปไฮ่นั่นไฮ่นี่อยู่ ตอนฝนตกใส่คู่มื้อหั่นมันน้ำมันอันนี้ คันฝนหยุดสองมื้อมันก็แห้งแล้วเด้พี่น้อง บ่เกินมื้ออื่นมื้อฮือนี่ดินพงกุ่นๆ โลดนี่ นาสามไฮ่นี่นะ มานาช่วงนี้เขาบ่ได้อยู่เบิ่งช่างเฮ็ดเฮือน มื้อเช้านี่ก็สั่งของมาไว้ให้เขาเจ้าของเบิด มื้อใดเพิ่นสิก่อเคาน์เตอร์ พุ้นแหละจั่งสิอยู่เบิ่ง อยู่บอกเขาว่าอยากได้แบบใดแบบใดนะ มื้ออื่นอีกไฮ่หนึ่ง เอาแล้วเหรอติ ไฮ่นี่ยอด สาวมิวกี้ขับเมือแล้ว ขึ้นง้อมันสิแวะน้ำฮะ แวะน้ำแล้วเมือ เมือก็บ่เมือแล้วบัดนี้ หาแล่นนำดากเลยเด้ฮะ บ่ชมกับอยากมาเมื่อยมาเดิกมาไกลอีหลีนี่ โอ้ย เมือเลยเด้ฮะ ผู้ ห่าน ห่าน ดื้ออีหลี ไฮ่นามันสูง ไฮ่ตัวนั้นมันต่ำ ตัวนี้สิสูง ตัวนั้นก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีก ตัวนั้น ตัวนี้ระดับกลาง ตัวนี้ระดับต่ำ เที่ยวตากแดดนะ เที่ยวไปเที่ยวมา พลอยใช้ผัดมาฮอด ผัดมัมมัม มาฮอดแล้วผัดจะกินนม ลบเมืออีกเลย มาไว มาไว มันแดด หาไวลูก พี่มาเล่นอยู่ฮ่ม พี่ไว ไว แล่นนำก้นโผใหญ่ จะได้ไปตำเอาผ้าโผใหญ่ดอก ຍຸງຢູ່ແຄມດອນ ຍຸງກິນ. ມັນແດດຫັ້ນນາງເອີຍ. ໂອ້ ຄຸມໃຫ້ແມ່ພາມາອີ່ຫຼີຫຼໍມິວກີ້. ເອົາ ມັນແດດ ມັນແດດ ຄ່ຳຈັ່ງໄປກໍບໍ່ໄດ້. ຢາກມາຫຼິ້ນ ຢາກລົງຫຼິ້ນນ້ຳ ຢາກລົງໄປຫຼິ້ນນ້ຳໄຮ່ນາຢູ່ລຸ່ມພຸ້ນເດ້. ຢ່າໄປເດ້ລູກ ຢ່າໄປເດ້ ໄປຕິຕົກຄັນນາຫະ. ຄັນຂີ້ດິນຫຼິ້ນລະ. ພໍ່ໄຊເມືອແລ້ວ ພໍ່ໄຊກິນນົມ. ເຈົ້າມິວກີ້ກໍກ່ອນຊິມາ ແມ່ບອກວ່າກິນນົມອີ່ມໆຈັ່ງໄປ. ເພິ່ນກິນນົມຢາ ເຂົາທີ່ພາມາ.
ຍຸງກິນແລ້ວ ຍຸງຫຼາຍ
ຄ່ຳໄປກິນນົມກ່ອນວ່າ ແມ່ວ່າຈັ່ງກິນ. ບໍ່ໄດ້ຢູ່ໄດ້ເຊົາ ຄຸມໃຫ້ມາຢ່າງດຽວເລີຍ. ກໍເກາະ ກໍເກາະຢູ່ ໄປ ໄປຢູ່. ຈັ່ງໃຫ້ລຸກແຫຼະ ນັ່ງຢູ່ຖຽງກໍບໍ່ໄດ້ ຄຸມໃຫ້ລຸກ. ນັ້ນເດ້ ຄຸມໃຫ້ພໍ່ລຸກແລ້ວນະ ຈັບກົ້ນຄຸມໃຫ້ລຸກ. ແລ່ນນຳກົ້ນ. ໄຖນາເຮັດວຽກ ກວ່າຊິແລ້ວໄຮ່ໜຶ່ງກໍ ໂອ້ຍ ຂາລາກຂາເຫຼືອ.
เพิ่นนั่งคือพ่อใหญ่อีก มิวกี้ ปะ เมืออาบน้ำถ่าอยู่เถียงปะลูกปะ มันฮ้อน ยุงก็หลายนี่ปะ มื้ออื่นบ่ต้องมาเด้อ มื้ออื่นเบิ่งช่างเฮ็ดเฮือนอยู่เฮือนเด้อกี้ ช่างเฮ็ดเฮือนก็บ่ได้อยู่เบิ่งจักมื้อเลย เพิ่นอยากได้หยังไปซื้อของเตรียมมาให้เถอะ มื้อใดสิไปซื้อสีซื้อรางน้ำก็ยังบ่ได้ว่างไปนี่ บัดเขาสิเฮ็ดจังนั้นก็ได้ไปซื้อแล้วนะ คาดนา คาดไฮ่นี่ว่าไฮ่นี่หยอดแล้วละ แล้วละสองไฮ่ ยังไฮ่นี่หยอดมื้ออื่นพุ้นละสิแล้ว มื้ออื่นพุ้นละสิได้หยอดนี่คาดไว้ โอ้ย ยุงกินหน้า เปลี่ยนกันพี่น้องสองคนสลับไปสลับมา ปะเมือปะ พ่อใหญ่ก็สิเมือ แม่ก็สิเมือ ปะเมือปะ โอ้ย ลูกก็ได้เนาะ บืนไปแล้วผู้ อยากให้พ่ออุ้ม อาบน้ำถ่าอยู่เถียงผู้ปะลูกปะ นั่งเบิ่งตุ่นถ่าอยู่เถียงผู้ปะ นำก้นพ่ออยู่ มันแดดนะมิวกี้ เกิบเพิ่นก็จักไปถิ่มทางใดแล้ววะ
ไปใส่มาละ
เมือเลย มาฮอดพัดมัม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 อยู่ชาวพ่อชัย กินมัมมัมบ่แล้วบ่ลืมนะ พาเมืออีก โอ้ สาวมิวกี้ ย่างนำพ่อใหญ่ เมือนำมิวกี้ก็โอเค พี่น้องเอ้ย พ้อกันคลิปหน้าเด้อ แบตข่อยก็เบิดคักเบิดแน่ มื้ออื่นก็บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่ คันบ่มาก็อยู่เฮือนสักมื้อหนึ่งกับมิวกี้มื้ออื่น ไปแล้ว คลิปนี้ก็ได้สบายดีพี่น้อง